ทีนี้ลูกครอกเนี่ย สีของชะโด จะเป็นสีแดงเลือดนก สีของปลาช่อน จะเป็นสีส้ม สีของปลากระสง จะเป็นสีดำ สีของปลากระสงเหมือนกับสีของลูกคอกปลาช่อนช่วงโตอ่ะ สามก็คือสายพันธุ์บ้านเราอะนะครับสายพันธุ์ snakehead มีสามสามสายพันธุ์ที่เห็นประจำก็คือ ชะโด ปลาช่อนปลากระสง สีนี้นะครับ การสีอ่าเรื่องของสีแล้วต่อไปการขึ้นลง การอยู่ของเขา ปลากระสงกับปลาช่อนเนี่ย จะขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นชะโดเนี่ยชะโดเขาอาการของเขาคือการการที่เขาอยู่เขาจะขึ้นแบบ ขึ้นแล้วลง การขึ้นของเขาจะขึ้นคือเหมือนเหมือนในฝูงหนึ่งจะผลัดกันขึ้น ขึ้นหรือก็ยืนแช่กันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ลง ขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกันลักษณะเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วมีแม่ แต่ปลาช่อนเขาจะอยู่กันเป็นแพเลยปลาช่อนเอ่ยปลากระสงเขาจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่เป็นแพไม่ลงน้ำทำยังไงก็เลงอยู่ตั้งนานยังไงก็ไม่ลงน้ำ อันนี้คือปลาช่อน ทีนี้ปลาช่อนเนี่ย ก็ลักษณะเหมือนตีชะโดคือ ถ้าสองสามไม้ไม่กินละไปหาฝูงอื่นนะครับอย่าเสียเวลากับมันเลยเพราะปลาช่อนเป็นปลาที่ขี้ตื่น แต่ถ้าเป็นชะโด ถ้ารุ่นแบบเห็นลายแดงเห็นเป็นแบบสีแดงเท่าเม็ดพริกพวกเนี้ย ตามเถอะครับถ้าขึ้นแบบเนี้ย ถ้าขึ้นเป็นลักษณะวงกลมเกาะกลุ่ม เขายังมีแม่อยู่ หรือแม่เขาอาจจะจะเหลือตัวสองตัวแต่คือยังยังไม่ตกใจอย่างนี้ดีกว่า ยังไม่ตกใจ บางทีเหลือตัวเดียวแต่ก็ขึ้นแบบนี้ก็มีนะครับแต่เราบอกว่าไม่มีไม่ใช่ ถ้าขึ้นแบบนี้เราตีต่างเราเอามีพ่อหรือแม่นั่นคือที่แน่คือเขาไม่ตกใจ อ่า พอต่อมาเนี่ย ถ้าเราเห็นขึ้นแบบ สมมติอ่าน อ่านในข้างเนี้ยเป็นเป็นหัวฝูงขึ้นอย่างเงี้ย แล้วตามแล้วลงอย่างนี้ นี่คือ เริ่มตื่นแล้ว แม่อาจจะไม่คือแม่จะอยู่ห่าง แต่ถ้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็พุ่งเป็นทางไปเลยเนี่ย แม่พุ่งไกล ตามลูกอ่ะจะตามแม่ แม่ก็จะพุ่งไปลูกก็จะไปที่เขาเรียกว่าไปเป็นจรวดอ่ะที่คนเห็นไปแทงแทงแทงไปน่ะ อันนั้นอ่ะส่วนใหญ่แล้วไม่มี แล้วขึ้นแบบถ้าลักษณะขึ้นแบบขึ้นวาบ วาบ ก็มีแต่แม่ตื่น แม่วนหา เราก็ต้องรอหาแล้วว่า อ่าเขาอยู่ยังไงอยู่ตรงไหน บางทีเคยเจอในในยุคหนึ่งซึ่ง อ่าบอกรุ่นน้องว่า ไม่ต้องสนใจลูก สนใจแม่ เราจะตียังไง อันนั้นก็เทคนิคอีกค่อยว่ากัน วันนี้เรื่องเราจะผมจะไม่พูดถึงเทคนิคผมพูดถึงการเป็นอยู่ของเขาว่า อืม มีแม่หรือไม่มีแม่เนาะเทคนิควันหลัง เดี๋ยวมันจะดึก ก็พอเขาขึ้นลักษณะเป็นสายเดินเป็นสายหรือการขึ้นแบบไม่ได้ขึ้นพร้อม อันนั้นส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีครับ หรือมีแต่แม่ตื่นไม่พร้อมกัด ต้องรอใช้เวลาครับ ต้องตื้อต้องใช้เทคนิค แต่ถ้าขึ้นแบบเป็นสายเลยเนี่ยไปเถอะครับ แต่ถามว่ามีไหมอาจจะยังมี แต่ตื่นแน่ แต่ถ้าเกิดขึ้นลักษณะฝูงบางนะ ฝูงบางอ่ะที่ต่างเลยครับว่าโอกาสมีแม่น้อยละ หรือแม่ห่างไกลมากเพราะอะไร ปลาเนี่ย เวลาที่เขาเขาอยู่รวมกันก็จะเป็นกระจุกใหญ่ ถ้าไม่มีแม่นะครับ ที่เคยเจอ ปลากระทุงเหว สอย ปลานี่สอย หมอตะกับกระทุงเหวบางทีสอยปุ๊บเห็นไปแล้วคาบปากแดงไปละ นั่นคือโดนสอยแล้วจำนวนตัวก็จะหมดไปเรื่อยๆจนจนหมด อันนั้นนั่นนั่นคือ คือการมีหรือไม่มีนะ ประเด็นนี้ประเด็นนี้ ผมว่าหลายคนน่าจะพอเข้าใจแล้ว ตีต่างว่าถ้าจะตีเนี่ย ฝูงไปทางไหน ตีไปฝั่งนั้นของฝูงหรือว่าฝูงฝูงไปทางขวา ตีด้านขวาของฝูง ส่วนระยะตี แล้วแต่หมาย อันนั้นเทคนิคค่อยว่ากันวันหลัง วันนี้เอาการเป็นอยู่ของ แม่ปลาก่อน